สวัสดีครับ คลิปนี้ เป็นคลิปที่นำเอาพระสมเด็จ พิมพ์ปกโพ กรุใหม่บางขุนพรหมวัดใหม่อมตรส มาให้ชมและให้ศึกษากันนะครับ องค์นี้เป็นปกโพ ที่ สร้างใน วาระโกนจุกหรือ พระโสกันของ รัชกาลที่ 5 พระชนมพรรษาได้ 12 พรรษานะครับ สร้าง ปกโพลักษณะแบบนี้นะครับ พิมพ์นี้นะฮะ ของหลวงปู่นาคก็มีลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ องค์นี้การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็เห็นชัดเจนนะฮะ อันดับแรกดูด้านหลังก่อนนะครับ เส้นสายนะฮะสี่เหลี่ยมชิ้นฟักจะมีลักษณะที่ไม่ตรงเหมือนไม้บรรทัดนะครับ มีลักษณะโค้งนะครับ มี การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพซึ่งเกิดจาก อากาศ สภาพแวดล้อม ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ตรงไหนที่เป็นเส้นตรงนะฮะ เหมือนไม้บรรทัดก็แสดงว่าไม่น่าจะใช่ พระสมเด็จที่บรรจุอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ลักษณะผิวพรรณนะฮะก็เป็นผิวพรรณที่ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน เป็นผิวหางกระเบนนะครับ สังเกตดูผิวนะ มีสูงมีต่ำเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะฮะ ด้านหน้านะฮะก็มีคราบกรุพองาม ก็ถือว่าพระองค์นี้เป็นพระที่ค่อนข้างจะสะอาดนะครับ เส้นซุ้ม เส้นสายต่างๆ ก็มีการเซตตัวให้เราเห็นนะฮะ มีบิดมีผิวขยุกขยิกนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มีความ งดงามคลาสสิก เส้นสายสมบูรณ์ มาดูด้านข้างนะฮะ ด้านข้างจะเห็นร่องรอยของรอยปีรอยแยก นะฮะ และมีคราบกรุฝังติดอยู่ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาเกาะติดไว้นะครับ สังเกตดูขอบนะฮะ ขอบตรงนี้จะเห็นร่องรอยของแม่พิมพ์หินชัดเจนนะครับ ด้านในนะฮะ เราก็เห็น ผิวที่เป็นลักษณะของผิวหางกระเบน เห็นคราบกรุ เห็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นะฮะ เป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร แล้วก็มีเส้นแซมใต้ตักใต้ฐานที่สอง แล้วก็ เส้นแซมใต้ฐานสิงห์ก็มีนะครับ ส่วนใบโพนะฮะ จะย้อยลงมาจะหลดศอกนะครับ ขอบด้านนี้นะฮะ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนของเส้นสายนะฮะ มีโค้งนะครับ การนั่งเราก็เห็นการนั่งขัดสมาธิเพชรชัดเจนนะครับ ซอกแขนก็มีคราบกรุติดนะครับ ใบโพก็เห็นชัดเจน ตายางนะฮะน้ำหมึก ออกเป็นสีแดงม่วงนะฮะเนื่องจากความเก่า ซึ่งอาจจะเจอสภาพอากาศเจอขี้ฝุ่นขี้ผง นะฮะทำให้สีของหมึกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คราบ ของปูน ก็งอกขึ้นมาทับน้ำหมึก ทำให้สีของน้ำหมึกจางลงนะครับ ตามขอบนะฮะก็มีปูนงอกขึ้นมาเห็นชัดเจนนะครับ ส่วนด้านหน้านะฮะพิมพ์ปกโพพิมพ์นี้ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ ซอกแขนนะฮะมีขี้กรุจับติดทั้งสองด้าน บริเวณพื้นผิวส่วนที่ไม่มีคราบกรุจับติดเราก็เห็นผิวที่เป็นหางกระเบนนะครับ ส่วนคราบกรุก็เป็นสีออกน้ำตาลดำแบบนี้นะครับ รูปนี้เป็นรูปด้านหลังนะฮะ จะเห็น มีคราบกรุจับติดและมีปูนงอกขึ้นมาทับ แล้วก็ปูนก็งอกขึ้นมาทับหมึกด้วย น้ำหมึกนะฮะก็ปั๊มทับคราบกรุ ภาพด้านหน้านะฮะเห็นผิวนะฮะ เป็นผลึกเหมือนหินอ่อน ตามซอกที่ต่ำลงไปก็มีคราบกรุสีดำเกาะติดแน่น มีรอยแตกซึ่งเป็นธรรมชาติ เราเห็นผลึกแคนไซต์เป็นเส้นตรงนี้นะครับเป็นแท่งนะครับ ภาพนี้แสดงให้เห็นถึงคราบกรุที่มีลักษณะของขี้ฝุ่นขี้ดินขี้ผงกรวดหินดินทราย แล้วก็เศษไม้ใบหญ้านะครับ เราเห็น ผลึกแคนไซต์งอกขึ้นมาชัดเจนนะฮะ อย่างเส้นตรงนี้ก็ใช่นะครับ เนื้อนะฮะมีการเซตตัวตามธรรมชาติเป็นผลึก เนื้อในเป็นสีขาว อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเศษไม้ใบหญ้าหรือเป็นเส้นของแคนไซต์นะฮะแต่ตรงนี้เป็น เศษไม้ใบหญ้าแน่นอนนะครับ องค์นี้ถือว่ามีธรรมชาติอันเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จบางขุนพรหมชัดเจนนะครับ พยายามจะนำภาพนิ่งหลายๆจุดให้ชมกันนะฮะ เพื่อให้ศึกษาถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพซึ่งเกิดจากธรรมชาติเฉพาะ ในกรุบางขุนพรหมนะครับ เราเห็นเศษทองคำด้วยนะครับนานๆจะเจอสักองค์นะฮะพระสมเด็จบางขุนพรหม เส้นซุ้มนะมีการเซตตัวชัดเจน มีบิดมีเบี้ยวนะฮะขยุกขยิกเส้นสาย ไม่เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด ฐานล่างสุดนะครับแล้วก็ฐานสิงห์ มีเส้นแซมระหว่างกลางนะครับ สังเกตดูผิวนะตรงเส้นซุ้มตรงฐานนะมีผิวที่ เหมือนโลกพระจันทร์นะฮะสูงสูงต่ำต่ำ มีทั้งคราบกรุนะฮะมีสีน้ำตาลของน้ำมันตังอิ้วที่ผุดขึ้นมาจากเนื้อพระด้วย เส้นซุ้มอีกด้านหนึ่งนะฮะ ตรงนี้เป็นพระเกศนะจะมีตุ่มเล็กน้อยนะฮะด้านบน ยาวไปจะหลดซุ้ม เห็นเม็ดโพตรงนี้นะครับ พื้นตรงคูหาด้านต่ำก็มีคราบกรุจับติด จะมีปูนงอกขึ้นมาเกาะทับไว้ พระอุระซอกแขนเต็มไปด้วย ขี้กรุนะครับ การนั่งจะเห็นท่านั่ง ขัดสมาธิเพชรชัดเจนนะครับพระบาทซ้ายอยู่ตรงนี้นะส่วนพระบาทขวาจะ อยู่ตรงนี้นะครับ รูปนี้เป็นรูปพระพักตร์นะครับ เป็นโถใบโพนะฮะ ทั้งสองด้าน ตรงพื้นคูหาก็มีคราบกรุจับติด ตอนนี้เรามาดูภาพด้วยกล้องกำลังขยายสูงแบบสดๆกันนะครับ คราบกรุต้องจับติดแน่นนะครับ ล้างออกยาก พื้นผิวนะฮะ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพผิวพรรณต้องไม่ราบเรียบนะครับ ต้องเป็นตะปุ่มตะป่ำสูงสูงต่ำต่ำ พระสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะเป็นพระสมเด็จที่ ดูง่ายนะครับ แต่ปลอมยาก การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจะมีสูงกว่าพระสมเด็จที่อยู่ในกลุ่มอื่นนะครับ ลักษณะแบบนี้นะฮะธรรมชาติเท่านั้นที่จะสามารถสร้างสรรค์ได้ ใบโพยาวมาถึงตรงนี้เลยนะประมาณศอกตรงนี้นะครับ เนื้อขององค์พระเป็นสีขาวนะครับ ตอนนี้เรามาดูด้านหลังนะฮะ ก้อนนี้เป็นก้อนของคราบกรุนะครับ เป็นก้อนหนาสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะฮะ จากพื้นผิว น้ำหมึก ก็มีการ ปั๊มทับที่กรุ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมานะครับ งอกขึ้นมาทับไว้ ซึ่งค่อนข้างจะ มากพอสมควรนะฮะ เนื่องจากกาลเวลา ตั้งแต่ปั๊มตายางมาก็ปีนี้ก็ ประมาณ 64 ปีนะครับ พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมนะฮะเปิดกรุ อย่างเป็นทางการ ในปีพ.ศ. 2500 นะฮะ โดยประธานฝ่ายฆราวาสก็คือท่านจอมพลประภาสจารุเสถียรนะครับ สมเด็จชุดนี้ ท่านจอมพลประภาสก็ได้บูชาไป ที่ทางจังหวัดลำปาง เดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คยูแคนไซต์ตรงนี้นะครับ หยดน้ำยาเช็คยูแคนไซต์นะฮะ ลงไปน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลม นะครับอาจจะมี กระจายไหลไปบ้างก็เนื่องจาก พื้นผิวเป็น คราบกุเป็นขี้ฝุ่นขี้ผงนะฮะ ฟองอากาศก็ขึ้นมาแล้ว ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ เรากลับมาดูด้านหน้าใหม่อีกครั้งนะฮะ โดย การ ดูระยะใกล้กว่า ครั้งตะกี้นะครับ สังเกตดูผิวนะฮะ มีสูงมีต่ำผิวด้านใน ผิวพรรณจริงๆ จะเป็นสีขาวงาช้างนะครับ ในส่วนที่ต่ำก็มีคราบกรุ จับติดแน่นนะครับ ผิวลักษณะแบบนี้เป็นผิวที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับเป็นผิวโลกพระจันทร์ ซอกแขนนะมีคราบกรุจับติด ค่อนข้างจะหนานะครับ เส้นสายนะฮะมีขยุกขยิกมีผิวนะฮะเป็นธรรมชาติ ตรงนี้เป็นใบโพฮะ เส้นซุ้ม เส้นซุ้มก็เป็นจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูงนะครับ เป็นจุดที่เราต้องมาพิจารณาดู เมื่อเราซูมเข้าไปใกล้นิดหนึ่งนะฮะก็จะเห็นความชัดเจน ของ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตลอดจน เนื้อหาต่างๆชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เส้นสายเหล่านี้นะฮะเป็นลักษณะของผลึกแคนไซต์นะครับ นี่คือ ธรรมชาตินะฮะ พื้นผิวตรงพื้นคูหา ก็เป็นผิวหางกระเบนนะครับสังเกตมีสูงมีต่ำ สีขาวใสเป็นส่วนที่สูงนะฮะสีน้ำตาลเป็นส่วนที่ต่ำ เส้นนี้ก็เป็นผลึกแคนไซต์นะครับ คราบกุก็มีสารพัดนะฮะ เศษดินเศษหินขี้ฝุ่นขี้ผงกิ่งไม้ใบหญ้านะครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือมีปูนงอกขึ้นมา เกาะติดนะครับ การศึกษาสะสมพระสมเด็จนะฮะ ก็ต้องเน้นในเรื่องของความเก่า เน้นในเรื่องของธรรมชาติวิทยา เน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นของแคนไซต์นะฮะ ตรงนี้เป็นพระเกศนะฮะเป็นตุ่มพระเกศด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็นกิ่งไม้ใบหญ้านะครับ ตรงนี้เป็นพระพักตร์ พระสมเด็จองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มีความ งดงามคลาสสิกนะฮะแล้วก็เป็นพิมพ์ที่ ค่อนข้างจะหายาก เป็นพิมพ์ที่ สร้างในวาระพ.ศ. 2408 นะครับ พิธีพระราชโสกันของ รัชกาลที่ 5 นะครับ ตอนพระชนมพรรษาอายุได้ 12 พรรษา โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ